ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ เล่าหลอน ชีวิตใครใครก็รัก กรรมหนักที่ต้องชดใช้ และไม่มีใครช่วยได้ ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกิน ชีวิตมีแต่ตกต่ำ ตอน กรรมทำแท้ง ตอนนั้นคุณเพชรอยู่ปวชปี 2วันนั้นเป็นวันสอบสุดท้ายของเทอม เพื่อนสนิทของเพชรมีชื่อว่าบี บีเป็นคนสวย หน้าตาดีมีเสน่ห์ มีผู้ชายมาจีบมากมาย วันหนึ่ง บีและเพชรได้ชวนกันไปนั่งเล่นที่สวนหน้าโรงเรียนหลังสอบเสร็จ บีเล่าให้ฟังว่า
เฮ้ยเพชร กูท้องว่ะ ท้องได้7 อาทิตย์แล้ว จะทำไงดีวะ
เพชรก็ตกใจมาก แล้วเลยถามไปว่า
แล้วพ่อของเด็กรู้หรือยังล่ะ
คำตอบก็คือ
รู้แล้ว แต่พอรู้แล้วอ่ะเหมือนเขาตีตัวออกห่าง พ่อแม่เขาไม่ยอมรับเราหรอก
บีพูดไปร้องไห้ไป แล้วบีก็ขอมานอนที่บ้านของเพชรสักพัก ด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนเพชรก็เลยตกลง ระหว่างนั้นเพชรก็คิดว่าจะช่วยบีได้ยังไง แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงก็มีทางเดียวก็คือ ต้องบอกพ่อแม่ของบี แต่บีก็ไม่ยอมเด็ดขาด เพชรจึงทะเลาะกับบีหนักมากจนบีหลุดพูดออกมาว่า
ตอนเนี้ย กูกินยาขับเลือดไปแล้ว ที่มานอนบ้านมึงอ่ะพ่อเผื่อเด็กหลุดออกมามึงจะช่วยกูได้
เพชรอึ้งไปเลย คราวนี้ทะเลาะกันดังมากกว่าเดิมจนย่าของเพชรต้องเข้ามาดูว่าเป็นอะไรกัน พอย่าเข้ามาถึงบีกับเพชรถึงกับเงียบ เพชรได้พยายามขอร้องให้บีไปโรงพยาบาลแต่บีก็ไม่ยอม จน2 วันต่อมาประมาณตี 3 กว่าๆเพชรตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงร้องของบี
โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้อง โอ๊ย
แล้วก็เสียงครางร้องไห้เหมือนจะเป็นจะตาย พอเพชรลืมตามาเห็นบีนั่งขดตัว เลือดไหลเต็มหว่างขา เพชรก็ตกใจมาก ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกจริงๆเลยวิ่งไปตามพ่อมาช่วย พ่อของเพชรก็รีบพาบีไปส่งโรงพยาบาลทันทีเมื่อมาถึง ผ่านเรื่องวันนั้นมาแน่นอนโดนพ่อด่ายับทั้งคู่ ผ่านไปจนเปิดเทอม บีมาเล่าให้ฟังว่า นอนไม่ได้เลย ได้ยินแต่เสียงเด็กร้องไห้เกือบทุกคืน บางคืนตอนหลับก็เหมือนมีเด็กมาดูดนมด้วย ทีแรกก็คิดว่าฝันไป แต่พอตื่นมาเสื้อตรงจุดนั้นก็เปียกเป็นดวงเหมือนมีคนมาดูดจริงๆทั้งที่นอนอยู่คนเดียว เพชรก็ได้แต่ปลอบไปว่า
ไม่มีอะไรหรอก อย่าคิดมากนะ ไปทำบุญให้เขาเยอะๆ ส่วนตัวเราก็ทำบุญให้เด็กคนนั้นตลอดเช่นกัน
เวลาผ่านไปใกล้จะเรียนจบก็ต้องทำโปรเจกต์สุดท้าย จึงนัดกันว่ามาทำงานที่บ้านของเพชรแล้วกัน ในกลุ่มของบีและเพชรนั้นมีทั้งหมด9คน ตอนนั้นบอกได้เลยว่าบีสมมากๆ จากคนอวบนิดๆหน้าตาดี มีแต่ผู้ชายมารุมล้อม ตอนนี้เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ทุกคนก็นั่งทำงานตามหน้าที่ของแต่ละคนไป ทำงานไปสักพัก มีเพื่อนคนหนึ่งออกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับเข้ามาในห้อง นางก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาทันที แล้วก็บอกว่า
บี บี มีเด็กกออะไรแกอยู่
จังหวะนั้นทุกคนก็กระโดดไปรวมกันอยู่บนเตียงกันหมด รวมทั้งบีด้วย สักพักก็ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้ คือร้องแบบแหกปากร้องเหมือนจะขาดใจ ได้ยินกันหมดทุกคน ไม่ว่ามือจะปิดหู แต่เสียงนั้นก็ได้ยินเต็มสองหูของทุกคน ทุกคนตัวแข็งทื่อ คิดอะไรไม่ออกว่าจะทำยังไงกันดี และวันนั้นบ้านของเพชรก็ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย ตอนนั้นเองหางตาของเพชรก็เห็นว่ามีอะไรโผล่ๆอยู่ข้างหลังบี เพชรเลยหันไปมอง พอเพชรหันไปมองเท่านั้น เพชรก็ตกใจมาก สิ่งที่เพชรเห็นก็คือ เด็กทารกตัวเล็กๆเกาะไหล่บีอยู่ ลักษณะคือโผล่มาแค่ช่วงหัวจนถึงหน้าอก มีเลือดเต็มตัว ไม่มีลูกตา ตาโบเป็นหลุมลงไป และมือสองข้างโอบตรงช่วงคอบีไว้ แต่มือขวายาวจนสามารถโอบมาจนถึงมือซ้ายได้ และเกาะอยู่บนไหล่บี จากนั้นเสียงร้องไห้ก็กลายเป็นหัวเราะชอบใจ เพื่อนๆถามเพชรว่า
เฮ้ยเพชร บ้านมึงเลี้ยงกุมารทองเหรอเนี่ย
เพราะเพื่อนไม่มีใครรู้เรื่องบีเลย เพชรก็ได้แต่มองหน้าบี แล้วทุกคนก็พร้อมใจกันออกมานั่งจับกลุ่มกันหน้าเซเว่นที่หน้าหมู่บ้าน รอจนถึงเช้าแล้วค่อยไปเอาข้าวของแยกย้ายกลับบ้านกัน พอพ่อกลับมา เพชรก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟัง พอพ่อได้รู้เรื่องพ่อก็รีบพาไปหาหลวงตาที่พ่อนับถือมาก พอไปถึงวัดที่หลวงตาอยู่ หลวงตาท่านก็บอกว่า วิญญาณเขาอาฆาตมาก ให้พาตัวแม่เขามาด้วย เพชรจึงโทรบอกบีให้รีบมา บีก็ได้เดินทางมาถึงวัดแห่งนั้น พอบีมาถึงก็กราบหลวงตา และก็เอาแต่ร้องไห้ ใช้มือขยี้ตาไปมาลักษณะเหมือนไม่ใช่บีเลย หลวงตาท่านก็ถามบีว่าเรื่องเป็นมายังไง แต่บีก็ไม่ได้ตอบ พูดแต่ว่า
ฆ่าหนูทำไม
วนไปวนมาเป็นครึ่งชั่วโมง หลวงตาจึงหันมาบอกพ่อของเพชรว่า เรื่องนี้อาตมาช่วยได้แค่นี้แหละโยม กรรมใครกรรมมัน เขาจะอยู่แบบนี้ไปจนกว่าจะถึงเวลาของเขา จนบีเลิกร้องไห้ได้สติคืนกลับมา เพชรจึงเล่าให้บีฟัง และด้วยความที่บีคงโมโหขาดสติหรือยังไงก็ไม่ทราบ บีก็ตะโกนลั่นศาลาว่า
อยากอยู่ก็อยู่ไป จะมาหลอกมาหลอนก็ทำไป แต่อยู่ไปแบบอดๆอยากๆนี่แหละ บุญก็จะไม่ทำไปให้แล้ว
ตอนนั้นเพชรได้ยินแล้วรู้สึกสงสารเด็กมาก เพชรเลยพูดออกไปว่า
มาอยู่กับแม่ก่อนไหม ถึงเวลาหนูไปหนูค่อยไป
อารมณ์ตอนนั้นยอมรับเลยว่าอยากตบบีมากกว่า ไปทำเขาแล้วยังจะปากดีอีก พอจบเรื่องวันนั้นเพชรก็ทำบุญให้ตลอด จนผ่านไป2 ปีเพชรได้ไปรู้จักกับร่างทรงและเทศกาลแห่งหนึ่งของภาคใต้ มีร่างทรงมาทักว่า ทำไมไม่ตั้งหิ้งให้น้องล่ะ ซื้อของเล่นวางไว้บ้างให้น้องได้เล่น หรือซื้อหุ่นให้เขาได้เข้าไปจำศีลในนั้นบ้าง เพชรก็งงว่าเขารู้ได้ยังไง หรือเขาเห็นอะไร ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้8 ปีแล้ว เด็กคนนั้นก็กลายเป็นกุมารทองของเพชรไปเลย จากที่ไม่เชื่อ ตอนนี้เชื่อสนิทใจเลยว่าผีมีจริง ส่วนบีพอเรียนจบก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป ไม่มีเพื่อนคนไหนได้ติดต่อกับบีอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ใครทำยังไงก็จะได้รับผลกรรมอย่างนั้น ไม่มีใครหลบพ้นหรือหลีกหนีจากกรรมได้ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ